เปิดดวงปีนักษัตรประจำเดือนตุลาคม 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดในสองนักษัตร คือผู้ที่เกิดปีจอและปีกุน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำทำนายดวงปีเกิดหรือว่าปีนักษัตรที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เป็นการดูดวงที่ง่าย ใครก็เช็คดวงตัวเองกันได้ เพราะเราทุกคนก็รู้ปีเกิดของตนเองกันอยู่แล้ว ซึ่งจะดูง่ายกว่าแบบราศีครับ เพราะหลายคนยังสับสน หรือว่าไม่รู้ว่าตนเองเกิดลัคนาราศีอะไร ต้องไปคำนวณกันอีกวุ่นวาย แต่ว่าดูแบบปีเกิดก็จะดูง่ายกว่าครับ เหมาะกับคนที่ไม่รู้วันเกิดหรือว่าเดือนเกิดที่แน่ชัด แต่รู้ว่าเกิดปีอะไร พ.ศ.ไหน ก็มาเช็คดวงกันได้เลยครับ ผมทำออกมาทั้งหมด 12 ปีเกิด ตั้งแต่ปีชวดไปจนถึงปีกุน โดยจะแบ่งเป็น 2 ปีเกิดต่อคลิป รวมทั้งหมด 6 คลิปด้วยกันครับ เราไปดูคำทำนายสำหรับในคลิปนี้กันเลยครับ เปิดดวงปีจอ ทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ดวงชะตาในเดือนตุลาคมจะมีทั้งเรื่องดีๆ และเรื่องที่ต้องระวังสลับกันไป ก็เป็นธรรมดาครับ มีดีบ้างแย่บ้าง คงไม่มีใครดวงดีได้ทุกเรื่อง และก็ไม่มีใครดวงที่ตกได้ตลอดเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทกับการดำเนินชีวิตครับ วันนี้ดีพรุ่งนี้อาจจะแย่ หรือวันนี้เจอแต่เรื่องแย่ๆ พรุ่งนี้ก็อาจจะได้เจอสิ่งดีๆ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ได้ ใครจะรู้ครับ และเดือนนี้ก็เหมือนกันครับ คุณอาจจะได้โชคใหญ่อย่างเกินความคาดหมาย โดยเฉพาะประเภทของชิ้นใหญ่ๆ อย่างอสังหาริมทรัพย์ บ้าน อาคาร ที่ดิน หรือว่ามรดกตกทอด รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ คุณมีโอกาสจะได้ในช่วงระยะนี้ครับ เนื่องมาจากดวงทางด้านการเงิน โชคลาภดีเด่นขึ้น เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีในดวงชะตาครับ และดวงก็ยังสัมพันธ์กับเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งของมีค่าที่เป็นของชิ้นใหญ่ อย่างอสังหาทั้งหลาย ดวงจะมีโอกาสได้จากสิ่งเหล่านี้มากกว่าด้านอื่นครับ หรือการเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นทุนก็เข้าข่ายด้วยเช่นกันครับ อย่างการขายที่ขายทาง ขายบ้าน อาคารที่อยู่อาศัย มีโอกาสจะขายได้ แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสรวยกันไปเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าด้านโชคลาภระยะนี้จะได้เป็นสินทรัพย์ หรือว่าแปลงจากสินทรัพย์เป็นเงินมากกว่าครับ ที่จะได้เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคถูกรางวัล สายเสี่ยงโชคคงจะผิดหวังหน่อยนะครับ เพราะว่าระยะนี้ดวงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ แต่ผมกลับมองว่าโชคด้านนี้ดีกว่าการถูกหวยซะอีกนะครับ หรือว่ายิ่งกว่าถูกหวย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นของมีราคาสูง ของชิ้นใหญ่ๆ บางคนอาจจะได้รับมรดกตกทอดมาจากครอบครัวบรรพบุรุษ ก็เรียกว่ามีบุญมากกว่าคนอื่น เพราะได้มาแบบไม่ต้องเหนื่อยแรงมาก พ่อแม่บรรพบุรุษทำไว้ให้ แต่คนที่ไม่มีมรดกกับเขาก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ เราถือว่าเราเป็นคนส่วนใหญ่ ถ้าอยากได้ก็ทำเอาครับ คงไม่ยากเกินความสามารถ สร้างทรัพย์สินไว้มากๆครับ แล้วก็ส่งต่อให้รุ่นต่อไป ส่วนเรื่องดวงการเงินเดือนนี้ก็ดีเด่นไม่แพ้ด้านโชคลาภครับ รายได้หลักก็ยังมั่นคง มีเข้ามาไม่ขาด บางคนมีเงินมาจากช่องทางอื่นๆมาเสริมด้วย ก็ยิ่งจะทำให้ฐานะมั่นคงขึ้น ก็เรียกว่าเดือนนี้เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมา พัดผ่านมาทางคุณมากขึ้นครับ หลังจากที่มันอัดอั้นมานาน การเงินติดขัด หมุนเงินลำบาก ไม่พอใช้ หรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง มีหนี้สินรุมเร้าต่างๆนานา เดือนนี้ก็จะเบาบางลงครับ จะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น เพราะการเงินดี มีโชคเรื่องเงินอีกต่างหาก ใครมีหนี้สินก็จะมีเงินเข้ามาใช้จ่ายหนี้ได้ ใครค้างเขาไว้หลายงวด ก็จะมีเงินมาโปะได้หมดครับ รวมถึงจะมีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้ด้วย ภายในสิ้นปีนี้ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ และความตั้งใจ ขยันทำงานหาเงินด้วย เพราะถ้าปราศจากความขยันแล้วก็ทำอะไรก็ไม่สำเร็จครับ แต่ถ้ามีความขยันมุ่งมั่นอยู่ในตัว ถึงแม้เป้าหมายจะยากเย็นแสนเข็ญสักปานใด ก็สามารถฟันฝ่าจนประสบความสำเร็จได้ ขอสรุปว่าดวงการเงินกับดวงโชคลาภระยะนี้อยู่ในจุดที่ดีมากนะครับ ส่งผลดีกับดวงชะตาโดยตรง มีโอกาสจะได้โชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ แต่ไม่ใช่ด้านเสี่ยงโชคนะครับ แต่จะเป็นประเภทของชิ้นใหญ่มากกว่า ของที่ได้มาง่าย ได้มาเกินความคาดหมาย ส่วนทางด้านการเงินก็ดีขึ้นกว่าเดือนก่อนๆมากครับ จะเรียกว่าดีที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี การเงินจะพลิกฟื้น ดวงกลับมาดีขึ้น เงินทองเริ่มหลั่งไหลมา ก็เตรียมรับเงิน รับทรัพย์กันทั่วหน้าในเร็วๆนี้ครับ ต่อมาเรามาดูดวงทางด้านการงานกันบ้างครับ ในเมื่อดวงการเงินพลิกฟื้นดีขึ้นขนาดนี้ การงานก็ย่อมจะดีตามไปด้วยไม่แพ้กันครับ เพราะว่าดวงมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ก็เพราะว่าเงินทองส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากการทำงานเป็นหลักครับ ยิ่งทำยิ่งได้มาก ทำอะไรก็ไม่เสียเปล่า จะได้กลับมาคุ้มค่า ทำน้อยได้มากก็มีครับ และดวงการงานก็อยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับ คือนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเป็นไปในทางก้าวหน้ามั่นคงขึ้น นั่นก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งไปในระดับที่สูงขึ้นครับ ได้รับการโปรโมทให้เลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าผลงานดีเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้โยกย้าย เปลี่ยนงาน ไปทำงานที่ใหม่ เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ ย้ายหน่วยงาน ย้ายสาขา ย้ายกลับภูมิลำเนา เกิดการเดินทางเคลื่อนที่ครั้งใหญ่ครับ ที่มีผลต่ออนาคตอย่างมากต่อจากนี้ครับ เรื่องการทำงานจึงไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงครับ เพราะทุกอย่างมันเข้าที่ดีของมันอยู่แล้ว ถ้าคุณยังทำงานที่เก่า คุณก็มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ คุณก็ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อย และก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้งานใหม่ บวกกับต้องทำผลงานให้ดีด้วย จึงจะก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น แต่ไม่ว่าช่วงนี้คุณจะตัดสินใจยังไงก็ตาม มันก็มักจะส่งผลในทางโชคดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล แค่ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดก็พอครับ ผลลัพธ์มันจะออกมาดีเองครับ ฝากเตือนอีกสักหน่อยครับ เรื่องเสี่ยงโชคลาภลอย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ดวงโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นชัดเท่าที่ควร ใครจะเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง ก็อย่าไปทุ่มมันซะหมดตัวนะครับ จนเกลี้ยงกระเป๋า เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนกันนะครับ เอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอ เพราะบางทีนอกจากจะไม่ได้แล้ว มันอาจจะเสียบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นอีกด้วย แทนที่จะได้แต่กลับเสียเยอะกว่าเดิม เดือนนี้ยังไม่ค่อยดีครับ เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่จะดีกว่า ดวงโชคลาภอาจจะกลับมาเด่นกว่านี้ เดี๋ยวไปรอดูคำทำนายในเดือนหน้าครับ ว่าดวงโชคลาภจะดีขึ้นกว่านี้ไหม ก็ฝากติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังกันครับ เปิดดวงปีกุน ทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม เดือนนี้ต้องบอกข่าวดีกันให้ฟังกันก่อนเลยครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีโชคมีลาภโดดเด่นมากที่สุด นับจากครึ่งปีหลังมานี้ครับ ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้หากคุณมีปัญหาติดขัดบางอย่างในชีวิต หรือเรียกง่ายๆว่าดวงไม่ดี ดวงตก หรือว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ ให้ลืมเรื่องเหล่านี้ไปได้เลยครับ เพราะจากเดือนนี้เป็นต้นไป ตลอดอีก3เดือนที่เหลือของปี ดวงจะกลับมารุ่ง ดวงดี ดวงปัง ส่งท้ายปีกันแบบงดงามเลยทีเดียวครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะนับจากจุดนี้เป็นต้นไป เรื่องเลวร้าย มรสุมชีวิต ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่มันลุมเล้าอยู่ ก็จะเริ่มคลี่คลาย จางหาย เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากดวงตกต่ำกลับมาฟื้นตัวดีขึ้น เหมือนคนที่เพิ่งฟื้นไข้ใหม่ๆครับ แล้วกลับมาวิ่งได้เลย กลับมาแข็งแรงขึ้นดังเดิม ดวงชะตาก็เปรียบได้ลักษณะแบบนี้ครับ โดยเรื่องแรกที่เป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็คือทางด้านโชคลาภ การได้มาซึ่งสิ่งของ ทรัพย์สิน เงินทอง ที่จะเข้ามาอย่างง่ายขึ้น ราบรื่น ไม่มีมารมาขัดขวาง ซึ่งโชคลาภที่จะเกิดขึ้นจะแบ่งเป็น2ลักษณะคร่าวๆครับ คือลักษณะแรกจะเป็นการได้มาซึ่งทรัพย์สิน สิ่งของมีค่า รวมถึงมรดกตกทอด จะเป็นสิ่งของที่มีราคาสูง หรือว่าของชิ้นใหญ่ จะเกี่ยวข้องกับมรดก ที่ดิน บ้าน อาคาร ธุรกิจ กิจการ หรือว่าอสังหาทุกชนิดครับ ที่คุณมีโอกาสจะได้แบบเกินความคาดหมาย อย่างบางคนก็พอจะรู้แล้ว ว่าต่อไปจะได้รับมรดกไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วและเกินกว่าที่คาดหวังไว้ หรือบางคนก็ไม่เคยคิดฝันมาก่อนครับ ว่าจะได้รับมรดกตกทอดกับเขา แต่อยู่ดีๆก็มีคนหยิบยื่นให้ ด้วยความเสน่หา รักใคร่ชอบพอกันเป็นการส่วนตัว หรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ดวงคุณมีเกณฑ์จะได้แบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน จะเรียกว่าบุญหล่นทับ รับโชคใหญ่ก็ไม่ผิดครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ และโชคลาภที่เกี่ยวกับอสังหาแบบนี้ ก็จะส่งผลดีกับคนที่มีทรัพย์สินด้วยนะครับ มีทรัพย์สินอยู่แล้ว และอยากจะเปลี่ยนสินทรัพย์เป็นทุน เปลี่ยนเป็นเงินก้อนใหญ่ โดยนำไปขาย ไม่ว่าจะขายที่ดิน ขายบ้าน อาคาร กิจการ ก็จะส่งผลให้ดวงเข้าข้าง มีโชคแบบไม่ต้องรอนาน บอกขายไม่เท่าไหร่ ก็มีคนติดต่อมาขอซื้อ รับทรัพย์ รับเงินก้อนกันสมใจครับ หรือถ้าคุณทำอาชีพเหล่านี้อยู่แล้ว เช่นเป็นนายหน้า ไม่ว่าจะทำเสริมหรือว่าเป็นงานหลัก หรือทำเต็มตัวแบบมืออาชีพ ความโชคดีก็จะส่งผลกับคุณโดยตรงเช่นกันครับ มีโอกาสจะได้รับค่าคอมทะลุเป้า จะเป็นไปได้ในระยะนี้ครับ เพราะว่าดวงช่วงนี้ดีเด่นมาก ในเรื่องของผลประโยชน์ ทรัพย์สิน เงินทอง มันกำลังจะพัดพามาทางคุณมากขึ้นครับ บางครั้งก็มาแบบผิดหูผิดตา มาเยอะกว่าปกติ เพราะว่าเรามีดวงโชคลาภ ความโชคดีมาช่วยหนุนนำครับ จึงทำให้อะไรๆก็เป็นไปได้หมดครับ ไม่ใช่เรื่องที่เกินความเป็นจริง ทุกคนก็มีโอกาสได้กันทั้งนั้นครับ อย่าดูถูกตัวเองว่าเราคงไม่มีวาสนากับเขา อย่าปิดกั้นโอกาส อย่าปิดดวงตัวเอง แต่จงเปิดมันซะ ด้วยความหวังอันแน่วแน่ ความปรารถนาอันแรงกล้า ที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังให้เรากล้าที่จะหวัง กล้าที่จะขอมาเป็นของเรา ก็บอกความต้องการของคุณออกไปดังๆครับ จึงจะมีโอกาสได้สมหวัง อย่างน้อย โอกาสก็ยังมีมากกว่าคนที่ไม่ได้หวังอะไรเลยครับ คนที่อยู่ไปวันๆ รอโชคชะตา อย่างน้อยก็มีความอยาก ความต้องการ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความต้องการที่จะกลายเป็นจริงได้ในที่สุดครับ ฟังเรื่องโชคลาภแบบแรกไปแล้ว เรามาดูแบบต่อมากันครับ คือจะเป็นด้านลาภลอยโดยตรง เรื่องการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง ได้รางวัล ได้ของมีค่า ได้เงินได้ทอง ได้ของชิ้นใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ดวงมีโอกาสได้เช่นกันครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ตลอด 3 เดือนที่เหลือจนถึงสิ้นปี ก็ภายใน 3 เดือนนี้ครับ ไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่ง คุณมีโอกาสได้โชคใหญ่ ไม่ไกลเกินฝันแน่นอนครับ ต่อมาเรามาเช็คดวงทางด้านการเงินกันต่อครับ เพราะว่าดวงมันเกี่ยวเนื่องกันกับดวงโชคลาภ เดือนนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดือนก่อนๆครับ แล้วก็มีเข้ามาหลายทาง นอกเหนือจากรายได้หลักแล้ว ก็ยังมีเข้ามาจากช่องทางอื่นด้วย ก็อย่างเช่น ถ้าคุณมีธุรกิจเสริม งานเสริม งานพิเศษ จากดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนจากการลงทุนอะไรก็ตาม มันจะได้เงินเยอะขึ้นครับ อย่างต่ำก็2เท่าจากที่เคยได้มา บวกกับรายได้หลักที่ยังมั่นคงดีอยู่เดิม และรายจ่ายเรื่องหนักๆก็ไม่ค่อยมีแล้ว เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่การเงินจะเข้าขั้นมั่นคงครับ ไปจนถึงร่ำรวยขึ้นมาได้เลยทีเดียวครับ เป็นจุดเริ่มต้นของความรวย ความมั่งคั่ง ที่จะเพิ่มขึ้นไปจนถึงปลายปีนี้ครับ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงของการรับทรัพย์ รับผลกำไร จากการทำงาน จากความทุ่มเทในช่วงที่ผ่านมา เห็นเงินเยอะขึ้น ก็ดีใจหายเหนื่อยกันไปเลยครับ ส่วนใครที่มีหนี้สินเยอะ ก่อนหน้านี้หมุนกันอุตลุด หรือว่าหมุนไม่ทัน ชักหน้าไม่ถึงหลัง ค้างเข้าไว้หลายงวด เดือนนี้คุณจะมีเงินไปใช้หนี้ใช้สินได้มากขึ้นครับ หนี้เก่าไม่มีติดค้าง แต่ก็ไม่ควรสร้างหนี้ใหม่เพิ่มนะครับ เพราะจะเป็นภาระหนักเปล่าๆ อะไรที่ยังไม่จำเป็น ยังไม่ถึงเวลา ก็อย่าไปรีบซื้อมันครับ เก็บเงินไว้ก่อน เก็บให้ได้นานๆ เพราะว่าอีกหน่อยก็อาจต้องได้ใช้แน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็ว ต่อมาเรามาดูด้านการงานกันอีกสักหน่อยครับ ต้องบอกว่าดวงการงานระยะนี้ มันอาจจะมีจุดหักเหเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว ก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยครับ อย่าประมาทในเรื่องงาน ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามครับ ควรใส่ใจให้ความรอบคอบมากขึ้นอีกสักหน่อยครับ เพราะโอกาสที่งานผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็พอแก้ไขได้ อาจจะไม่ได้กระทบกับใครมากนัก แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่กระทบกับหลายฝ่าย เหตุเพราะว่าเราทำงานประมาทเลินเล่อ ก็อาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้การงานมีปัญหาขึ้นมาทันทีครับ ระยะนี้คุณควรต้องระวังเรื่องการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานกระทันหัน อาจจะไม่ทันได้รับมือได้ตั้งตัว ก็จะเป็นผลเสียมากกว่าครับ และอีกด้านที่มีผลต่อการเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่แบบนี้จะเป็นเรื่องดีนะครับ เรื่องน่ายินดีเป็นส่วนใหญ่ เช่นการได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง เงินเดือนขึ้น ได้รับหน้าที่ใหม่ ตำแหน่งใหม่ เงินเดือนสูงขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น ลักษณะแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ครับ อีกไม่นานเกินรอครับ ส่วนคนทำธุรกิจก็จะเป็นช่วงที่การค้าต่างๆ จะเริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้นครับ ส่งผลให้กิจการงานมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือว่าการบริการต่างๆ ก็ล้วนแต่มีทิศทางที่ดีขึ้นครับ มีเงินมีกำไรเพิ่มขึ้น และก็มีโอกาสฟลุกด้วย ได้เงินก้อนใหญ่ในอีก 3 เดือนที่เหลือครับ การงานส่วนใหญ่จึงเป็นไปในแนวทางที่ดีครับ เจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ แต่ให้ระวังเรื่องความประมาทครับ ความผิดพลาดจากการทำงาน มันอาจจะเป็นจุดหักเหได้ จากที่ดวงดีๆ ดวงรุ่ง ก็อาจจะตกได้ เดือนนี้ก็ระวังในจุดนี้ไว้ให้มากๆครับ ขอฝากเตือนทิ้งท้ายเรื่องเกณฑ์เสียเงินไว้หน่อยนะครับ ใช่ว่าจะมีแต่รายรับอย่างเดียวนะครับ เดือนนี้ เรื่องเสียเงินเสียทองก็ยังมีอยู่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีครับ มันอาจจะมีเหตุกระทันหัน ให้คุณต้องเสียเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางเครือญาตินะครับ อาจจะมาจากการขอยืมเงิน หรือเมื่อขอให้ช่วยค้ำประกันต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้เสียเงินทันที แต่อนาคตก็ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นหนี้ร่วมกันได้โดยไม่ตั้งใจ เพราะระยะนี้ดวงยังมีเกณฑ์เสียเงินอยู่ครับ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ก็ต้องหาทางออกเอาตัวรอดกันเฉพาะหน้าครับ ดูกันตามความเหมาะสม ก่อนจะช่วยเหลือใคร หรือว่าโอนเงินให้กับใคร ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะครับ